ในโลกที่เราทุกคนอาศัยอยู่ ความเร่งรีบ และการแข่งขันคือสิ่งที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี สื่อสังคมออนไลน์ทำให้เราเห็นภาพชีวิตของคนอื่น ที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าเราเสมอ ภาพของเพื่อนที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังแล้ว ได้งานดีๆ หรือคนรู้จักที่เปิดธุรกิจเล็กๆ แล้วกลายเป็นที่รู้จักในชั่วข้ามคืน มักทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าตัวเองเดินช้าเกินไป คุณเคยถามตัวเองไหมว่าทำไมคนอื่น ถึงดูเหมือนจะก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ขณะที่คุณรู้สึกว่ากำลังติดอยู่ในที่เดิม ความรู้สึกนี้เป็นปัญหาที่หลายคนต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการศึกษา การทำงาน หรือแม้แต่เรื่องส่วนตัว เรามักจะมองว่าความสำเร็จคือการก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่ความจริงก็คือ บางครั้งการเดินช้าอาจหมายถึงการมองเห็นสิ่งที่สำคัญมากขึ้น เมื่อเรารู้สึกว่าไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ หลายคนมักจะเริ่มมีความกดดันในใจ รู้สึกว่าตัวเองไม่เพียงพอ หรือไม่คุ้มค่า เมื่อมองไปที่เพื่อนๆที่ประสบความสำเร็จ เราจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมฉันถึงไม่สามารถทำได้เหมือนเขา หรือทำไมฉันถึงต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่นในการทำสิ่งต่างๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของความวิตกกังวลและความเครียดที่อาจส่งผลกระทบต่อจิตใจและร่างกายของเรา ในหลายๆ ครั้งความรู้สึกติดขัดนี้อาจเกิดจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ซึ่งนำไปสู่การสร้างความรู้สึกด้อยค่าในตัวเอง การคิดว่าเราต้องใช้เวลาให้สั้นลงหรือทำอะไรให้เร็วขึ้น เพื่อให้เท่าทันคนอื่น การมีความคิดเหล่านี้จะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ และทำให้เราไม่สามารถมุ่งมั่นต่อเป้าหมายของเราได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีเหตุผลทางจิตวิทยาที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกติดขัดในชีวิต การอยู่ในสถานการณ์ที่มีความกดดันสูงอาจทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ยิ่งเรารู้สึกกดดันมากเท่าไหร่ ความคิดเชิงลบก็ยิ่งเข้ามาในใจมากขึ้นเท่านั้น เราอาจเริ่มคิดว่าเรายังไม่พร้อมสำหรับความสำเร็จ หรืออาจจะคิดว่าเราไม่เหมาะสมกับความสำเร็จนั้นๆ อารมณ์เหล่านี้มักจะมาพร้อมกับความวิตกกังวลที่เกี่ยวข้องกับอนาคต เราจะเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าฉันไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตจะเกิดอะไรขึ้น ความกลัวนี้มักจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจในชีวิต เช่นการเลือกเส้นทางการศึกษาหรือการตัดสินใจเกี่ยวกับอาชีพ บางครั้งมันอาจทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจเลือกสิ่งที่ต้องการทำจริงๆ เพราะกลัวว่ามันจะเป็นทางที่ผิด ในทางกลับกัน การมีความรู้สึกติดขัดนี้ไม่ได้หมายความว่า เราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ การเดินช้าอาจเป็นโอกาสที่ดีในการเติบโตและพัฒนาตนเอง ในช่วงเวลาที่เราอาจรู้สึกว่าเราเดินช้าอาจเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ในการค้นหาและสร้างเสริมทักษะต่างๆ ที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ในมุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆ คน พวกเขามักจะบอกว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากความเร็ว แต่คือความตั้งใจและความพยายามในการเดินทางที่เต็มไปด้วยบทเรียนและประสบการณ์ การเดินช้าก็อาจหมายถึงการหยุดคิด วิเคราะห์ และเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรามากขึ้น การใช้เวลาในการสะท้อนความคิดจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง และรู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆในชีวิต เมื่อเราพิจารณาถึงความสำเร็จในชีวิต การมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน และการสร้างแรงบันดาลใจในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ การตั้งคำถามเกี่ยวกับเป้าหมายและความฝัน จะช่วยให้เราเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การคิดแบบนี้สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการที่เรามองโลกได้ ความรู้สึกติดขัดในชีวิตไม่จำเป็นต้องเป็นอุปสรรคเสมอไป แต่สามารถเป็นโอกาสในการพัฒนาตนเองและค้นพบความหมายในชีวิต การเดินช้าอาจหมายถึงการได้ใช้เวลาในการสร้างฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต โดยสรุปแล้ว ความรู้สึกติดขัดในชีวิตเป็นสิ่งที่เราทุกคนเคยประสบ และมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราเผชิญกับความกดดันและความท้าทายต่างๆ แต่สิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้ที่จะมองมันในแง่ดี เรียนรู้จากมัน และเดินต่อไปอย่างมั่นคงแม้ว่าเส้นทางอาจจะช้า แต่การก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงคือสิ่งที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จในที่สุด การมีมุมมองที่ถูกต้อง การเดินช้าไม่จำเป็นต้องเป็นอุปสรรคหรือจุดสิ้นสุดของการเดินทางในชีวิต แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และเติบโต นี่คือแนวทางที่เราสามารถใช้ในการมองโลกและมุมมองเกี่ยวกับการประสบความสำเร็จ โดยการยอมรับว่าผมอาจจะเดินช้า แต่ไม่เคยเดินถอยหลัง ซึ่งเป็นแนวทางในการสร้างแรงบันดาลใจที่สามารถเปลี่ยนวิธีที่เรามองปัญหาและการเติบโตในชีวิต เราต้องเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความสำเร็จ เรามักจะได้ยินคำว่า ความสำเร็จ เป็นคำที่มีความหมายเกี่ยวข้องกับการบรรลุเป้าหมายในเวลาอันสั้น ในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความเร็ว ความกดดันที่เรารู้สึกต่อความสำเร็จอาจทำให้เรามองข้ามสิ่งที่สำคัญในชีวิตไป บางครั้งเราอาจทำงานหนักมาก แต่ผลลัพธ์ไม่ได้แสดงออกมาในทันที นี่คือจุดที่เราต้องพิจารณาและปรับเปลี่ยนมุมมอง ตัวอย่างที่ดีคือ โฮเวิร์ดชูผู้ก่อตั้งสตาร์บัค เขาเริ่มต้นชีวิตด้วยการทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ และในช่วงเริ่มต้นนั้นเขาไม่ได้มีอะไรเลย เขาใช้เวลาเรียนรู้และสังเกตอุตสาหกรรมกาแฟ จนกระทั่งเขาได้แนวคิดในการเปิดร้านกาแฟของตัวเอง แม้ว่าเขาจะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่เขาก็ไม่เคยถอยหลังหรือยอมแพ้ เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่การเดินทางของเขา จะเห็นว่าเขาใช้เวลาในการเรียนรู้และเติบโต นี่คือบทเรียนสำคัญในการเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความสำเร็จ ข้อต่อมา เราต้องมองเห็นโอกาสในความล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง และไม่ควรถูกมองว่าเป็นจุดจบ แต่ควรเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนา ตัวอย่างเช่น เมื่อโฮเวิร์ดชูต้องเผชิญกับความท้าทายในการสร้างสตาร์บัค เขาไม่มองว่ามันเป็นความล้มเหลว แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้เขาเข้าใจลูกค้าและตลาดมากขึ้น การมองเห็นโอกาสในความล้มเหลวทำให้เรามีกำลังใจและแรงบันดาลใจในการก้าวต่อไป เราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ของนักกีฬา เช่นไมเคิลเฟลป์ส นักว่ายน้ำที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ของกีฬาโอลิมปิก เขาต้องเผชิญกับความล้มเหลวหลายครั้งในเส้นทางของเขา เช่นการไม่สามารถคว้าสถิติที่ตั้งไว้หรือการถูกวิจารณ์จากนักวิจารณ์ แต่เขาเลือกที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้น และใช้มันเป็นแรงผลักดันในการฝึกซ้อม และพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น การมองเห็นโอกาสในความล้มเหลวเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสำเร็จในระยะยาว เราต้องให้คุณค่าแก่การเรียนรู้และการพัฒนา เมื่อเรารู้สึกว่าตัวเองเดินช้า มักจะมีความกดดันจากภายนอกหรือความคาดหวังที่เกิดขึ้นจากสังคม แต่ในความเป็นจริง เราควรให้คุณค่าแก่การเรียนรู้และการพัฒนาตนเองเป็นสิ่งสำคัญ โดยการใช้เวลาศึกษาและสำรวจสิ่งใหม่ๆ ในด้านที่เราเลือกทำ เช่นการอ่านหนังสือ การเข้าร่วมอบรม หรือการทำเวิร์กช็อป จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะให้กับเรา การพัฒนาทักษะเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเติบโตในอาชีพการงาน แต่ยังช่วยให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้นในชีวิต และเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ ตัวอย่างเช่นนักเขียนชื่อดังอย่าง J.K. Rowling ใช้เวลาเป็นเวลานาน ในการพัฒนาทักษะการเขียนและสร้างโลกเวทมนต์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ แม้ว่าเธอจะได้รับการปฏิเสธจากสำนักพิมพ์หลายแห่ง แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้และใช้เวลาในการพัฒนาผลงานของตัวเองในที่สุด เมื่อเธอได้รับการตีพิมพ์ผลลัพธ์ที่ได้คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนช่วยให้เรามีทิศทางในการเดินทางและทำให้เราไม่หลงทาง การตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้และมีความเป็นจริงจะช่วยลดความกดดันในการบรรลุผลในเวลาอันสั้น ตัวอย่างเช่นหากคุณมีเป้าหมายที่จะพัฒนาทักษะในอาชีพ คุณสามารถตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่นการอ่านหนังสือหนึ่งเล่มในแต่ละเดือน หรือการเข้าร่วมเวิร์กช็อปหนึ่งครั้งในไตรมาสนี้ เมื่อคุณตั้งเป้าหมายและทำตามขั้นตอนเล็กๆเหล่านี้ จะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังเดินหน้าและประสบความสำเร็จ แม้ว่าจะเป็นการก้าวเล็กๆก็ตาม การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนช่วยให้เรารู้สึกมีจุดมุ่งหมาย และเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง และต่อมาเราต้องสร้างเครือข่ายที่สนับสนุน มันเป็นสิ่งสำคัญในการเติบโตในชีวิต เพราะเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง การมีคนรอบข้างที่เข้าใจและสนับสนุนเรา จะช่วยให้เรามีแรงจูงใจในการก้าวไปข้างหน้า เมื่อเราเผชิญกับความท้าทาย หรืออุปสรรค การมีเพื่อน หรือผู้ให้คำปรึกษาที่สามารถให้คำแนะนำและกำลังใจจะช่วยให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ตัวอย่างเช่นโฮเวิร์ดชู มีทีมงานที่สนับสนุนเขาในการสร้างสตาร์บัคซึ่งทำให้เขามีกำลังใจและมีความเชื่อมั่นในการทำธุรกิจนี้ การสร้างเครือข่ายที่ดีไม่เพียงแต่ช่วยในการเติบโตทางอาชีพ แต่ยังช่วยให้เรามีความสุขในชีวิตมากขึ้น เพราะการมีเพื่อนและคนรู้จักที่สนับสนุนเราทำให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในเส้นทางการเดินทางของเรา ข้อต่อมาเราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในชีวิต และการยอมรับการเปลี่ยนแปลงจะช่วยให้เราสามารถปรับตัวและเติบโตได้เร็วขึ้น การไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงจะช่วยให้เราสามารถเปิดรับโอกาสใหม่ๆ และเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้น โฮเวิร์ดชูเองก็ต้องปรับตัวอยู่เสมอเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในตลาดและความต้องการของลูกค้า เขายอมรับการเปลี่ยนแปลงและปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป ทำให้สตาร์บัคเติบโตอย่างต่อเนื่อง การยอมรับการเปลี่ยนแปลงไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเติบโตในอาชีพการงาน แต่ยังช่วยให้เรามีความมั่นใจในการก้าวไปข้างหน้า โดยไม่รู้สึกกลัวที่จะเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น เป็นวิธีที่ดีในการพัฒนาตนเอง การฟังเรื่องราว และการแบ่งปันประสบการณ์จากคนที่ประสบความสำเร็จ จะช่วยให้เราเห็นมุมมองที่แตกต่าง และอาจได้แนวทางที่มีประโยชน์สำหรับการเดินทางของเรา มีบุคคลหลายคนที่ประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจ หรือทำงานในอาชีพที่ตนรัก และเมื่อเราเรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเขา จะช่วยให้เราเห็นว่าเส้นทางความสำเร็จไม่ได้ง่ายเสมอไป แต่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และความพยายาม สุดท้ายแล้วการสร้างแรงบันดาลใจในตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราสามารถทำได้โดยการตั้งคำถามกับตัวเองเกี่ยวกับเป้าหมายและความฝัน การค้นหาสิ่งที่เรารักและมุ่งมั่นทำอย่างจริงจังจะทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจในการก้าวไปข้างหน้า ให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งที่ฉันรักที่สุดคืออะไร ฉันต้องการให้ชีวิตของฉันเป็นอย่างไร การตอบคำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการเดินทางต่อไป ในทางกลับกัน การตั้งคำถามเหล่านี้ยังช่วยให้เราไม่หลงทางในเส้นทางที่เราเลือกเดิน สร้างความมั่นใจในการตัดสินใจ และทำให้เราไม่รู้สึกเหมือนกำลังเดินช้าอย่างเดิม แต่สามารถเห็นภาพรวมของการเดินทางได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในชีวิตนี้เราทุกคนต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังเดินช้า บางครั้งเรารู้สึกว่าคนรอบข้างกำลังไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ขณะที่เรายังคงอยู่ที่เดิม นี่เป็นปัญหาที่หลายคนเผชิญและสามารถสร้างความรู้สึกเครียดและท้อแท้ในใจได้ แต่ลองมองให้ลึกลงไปเพื่อค้นหาคำตอบว่า เหตุใดการเดินช้าจึงอาจเป็นข้อดี นอกจากนี้การตั้งคำถามกระตุ้นความคิดเป็นวิธีหนึ่ง ที่ทำให้เรามีมุมมองใหม่ และเกิดแรงบันดาลใจในการก้าวต่อไป การตั้งคำถามกระตุ้นความคิดในชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นคำถามที่ท้าทายตัวเอง และอาจเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการสร้างแรงบันดาลใจ คุณเคยรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินช้าในบางด้านของชีวิตไหม หรือเคยคิดว่าคุณมีความสามารถในการก้าวหน้า แต่ต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่น คำถามเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้เราหยุดคิด แต่ยังช่วยให้เรามีโอกาสในการพิจารณาถึงสิ่งที่เราทำอยู่และสิ่งที่เราสามารถปรับปรุงได้ ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันเรียนรู้ในวันนี้จะช่วยให้ฉันก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไร การเดินช้าจะทำให้ฉันสามารถมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นไหม คำถามเหล่านี้จะช่วยให้เรามีมุมมองที่แตกต่าง และเปิดโอกาสให้เราคิดอย่างสร้างสรรค์ในบางครั้ง การเดินช้าอาจทำให้เรามีเวลาในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างลึกซึ้งกว่าใครอื่น เราต้องมองเห็นโอกาสในความช้า การเดินช้าอาจหมายถึงการมีโอกาสในการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ตัวอย่างเช่นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหลายคนมักพูดถึงความสำคัญของการสังเกต และเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว ความสามารถในการมองเห็นปัญหาหรือโอกาสที่คนอื่นมองข้าม อาจเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสำเร็จในชีวิต และต่อมาเราต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น การเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จสามารถเป็นแรงบันดาลใจ และแนวทางในการเดินทางของเราในชีวิตจริง ตัวอย่างเช่นถ้าเรามองไปที่ชีวิตของนักเขียนชื่อดังอย่าง J.K. Rowling เราจะพบว่าเธอเผชิญกับความท้าทาย และความล้มเหลวมากมาย แต่การเดินช้าของเธอทำให้เธอมีเวลาในการพัฒนาผลงาน จนกลายเป็นหนังสือที่เป็นที่รู้จักทั่วโลก เราสามารถตั้งคำถามว่า ฉันสามารถเรียนรู้อะไรจากประสบการณ์ของผู้อื่น ที่ใช้เวลาในการพัฒนาตนเอง ทำไมคนเหล่านั้นถึงไม่ยอมแพ้แม้จะเผชิญกับความท้าทาย การเรียนรู้จากผู้อื่นจะช่วยให้เราเข้าใจว่าเส้นทางที่ถูกต้องอาจต้องใช้เวลา และการเดินช้าของเราอาจทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และทำให้เราเติบโตในที่สุด และเราต้องมองหาแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นแหล่งที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เรารู้สึกเหมือนกำลังเดินช้า ลองออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะหรือติดตามธรรมชาติรอบตัวเรา ดูว่าธรรมชาติมีการเติบโตอย่างไรจากจุดเล็กๆสู่การเป็นต้นไม้ใหญ่ การมองเห็นความงดงามในธรรมชาติจะช่วยให้เราเข้าใจว่าการเติบโตต้องใช้เวลา และในบางครั้ง การเดินช้าอาจหมายถึงการเติบโตอย่างมีคุณภาพมากกว่า และการมีส่วนร่วมในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนไม่เพียงแต่เป็นโอกาสในการเชื่อมโยงกับผู้คน แต่ยังช่วยให้เราเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ จะทำให้เรามีโอกาสในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ และสร้างเครือข่ายที่ดี และการฝึกสติเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบัน และไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความเร่งรีบในชีวิต การฝึกสติสามารถช่วยให้เรามีความเข้าใจตนเองมากขึ้น และช่วยให้เรามีสติในการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน คำถามที่เราอาจจะถามตนเองได้คือ ฉันสามารถใช้เวลานี้เพื่อฝึกสติและมีสติในการทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างไร การมีสติจะช่วยให้ฉันเห็นมุมมองใหม่ๆ หรือไม่ การฝึกสติจะช่วยให้เรามีความสงบ และมองเห็นโอกาสที่ชัดเจนขึ้นในชีวิต และทำให้การเดินช้าของเรากลายเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่า ต่อมาการสร้างแรงบันดาลใจ การเดินช้าอาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองและตั้งคำถามที่กระตุ้นความคิด เราจะพบว่าอาจมีโอกาสมากมายที่รออยู่ข้างหน้า ความสามารถในการมองเห็นและเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสำเร็จในชีวิต ในทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังเดินช้า อย่าลืมถามตัวเองเกี่ยวกับการเรียนรู้และการเติบโต ความช้าของคุณอาจหมายถึงการมีโอกาสในการเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น และการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การตั้งคำถามที่ถูกต้องสามารถช่วยให้คุณมองเห็นความสำคัญของการเดินทางในแต่ละวัน การเดินหน้าอย่างมั่นคงไม่ใช่เพียงแค่การก้าวไปข้างหน้า แต่เป็นการทำความเข้าใจในทุกย่างก้าวที่เราเดิน การใช้เวลาในการศึกษา เรียนรู้ และเติบโตในทุกช่วงวัยถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในชีวิตของเรา บ่อยครั้งที่เราถูกชักจูงให้คิดว่า ความสำเร็จต้องมาพร้อมกับความเร็ว เราจึงรู้สึกกดดัน จากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ที่ดูเหมือนจะก้าวหน้าเร็วกว่าหรือประสบความสำเร็จในเวลาที่น้อยกว่า ในความเป็นจริงแล้ว ชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และโอกาสที่รอคอยให้เราได้ค้นพบ ความสำเร็จไม่ได้วัดจากความเร็วที่เราทำสิ่งต่างๆ แต่วัดจากความมั่นคงที่เรามีในการก้าวไปข้างหน้าอย่างมีเป้าหมาย ดังนั้นการเดินช้าๆอาจจะหมายถึงการมีโอกาสมากขึ้นในการสำรวจและค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในอนาคต การมองความสำเร็จในมุมมองที่ต่างออกไป สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราดำเนินชีวิต ตัวอย่างเช่นเราอาจเห็นว่าความสำเร็จคือการบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่การบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น อาจต้องใช้เวลา บางครั้งการเดินช้าช่วยให้เรามีโอกาสพิจารณาว่าเป้าหมายของเราเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และเหมาะสมกับตัวเราจริง ๆ หรือไม่ ในชีวิตจริงนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จมักพูดถึงความสำคัญของการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาทักษะ แม้ว่าการแข่งขันในแต่ละครั้งอาจจะมีความเร็วเป็นเกณฑ์ แต่การมีเวลาในการฝึกซ้อม และพัฒนาตนเอง จะทำให้พวกเขาสามารถพัฒนาความสามารถและความมั่นใจ ซึ่งท้ายที่สุดจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน และเราต้องเรียนรู้จากการเดินทาง การเดินทางในชีวิตของเรานั้น เต็มไปด้วยบทเรียนที่มักจะซ่อนอยู่ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าตนเองเดินช้า ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้มากมาย เช่นการเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น รู้จักสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบ การตระหนักถึงความสำคัญของการมีเป้าหมายในชีวิต การรู้ว่าเราต้องการเป็นใครและไปไหนในอนาคต การเรียนรู้จากการเดินทางยังช่วยให้เราเข้าใจคุณค่าของความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนรอบข้าง เช่นมิตรภาพและการสนับสนุนจากคนที่เราใกล้ชิด สามารถเป็นแหล่งพลังในการก้าวต่อไป แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก การมีคนคอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจ สามารถทำให้เรามีกำลังใจในการเดินต่อไป และในการค้นหาความหมายในทุกก้าว และการใช้เวลาทบทวนในแต่ละก้าวที่เราก้าวไป สามารถทำให้เรามีความชัดเจนในชีวิตมากขึ้น แทนที่จะวิ่งตามความสำเร็จหรือความคาดหวังจากสังคม เราควรให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราทำในทุกวัน การสร้างเป้าหมายเล็กๆ และก้าวไปทีละขั้นตอน สามารถทำให้เรารู้สึกประสบความสำเร็จในทุกๆวัน และช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเรา ตัวอย่างที่ดีคือการตั้งเป้าหมายด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การกินอาหารที่ดี หรือการดูแลจิตใจ การสร้างนิสัยที่ดีในแต่ละวัน จะช่วยให้เราเดินทางสู่สุขภาพที่ดีอย่างมั่นคง การเปลี่ยนแปลงอาจใช้เวลา แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ความมั่นคงในจิตใจ การเดินหน้าอย่างมั่นคงไม่ได้เป็นเพียงแค่การก้าวไปข้างหน้าในด้านกายภาพ แต่ยังเกี่ยวข้องกับความมั่นคงในจิตใจและอารมณ์ของเรา การเรียนรู้ที่จะจัดการกับความเครียดและความวิตกกังวล เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความมั่นคงในชีวิต การใช้เทคนิคการทำสมาธิ การฝึกสติ หรือการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญสามารถช่วยให้เรามีความมั่นคงในจิตใจมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การทำสมาธิในช่วงเช้าก่อนเริ่มวันใหม่ สามารถทำให้เรามีความสงบ และความชัดเจนในความคิด เมื่อเรามีสติและสามารถควบคุมอารมณ์ได้ เราจะมีความสามารถในการตัดสินใจที่ดีขึ้น และมองเห็นโอกาสที่อยู่รอบตัวได้ชัดเจนขึ้น การสร้างวิสัยทัศน์ในอนาคต การมองไปข้างหน้าและสร้างวิสัยทัศน์ในอนาคตเป็นสิ่งสำคัญในการเดินทางของเรา การตั้งเป้าหมายระยะยาว สามารถทำให้เราเห็นภาพรวมของสิ่งที่เราต้องการจะทำในอนาคต และทำให้การเดินในทุกๆวันมีความหมายมากขึ้น นอกจากนี้การทำแผนที่ชีวิต หรือการเขียนบันทึกความฝันและเป้าหมาย จะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจในการก้าวต่อไป เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองเกี่ยวกับอนาคต เช่น ฉันอยากให้ชีวิตของฉันเป็นอย่างไรในอีก 5 ปีข้างหน้า หรือสิ่งที่ฉันต้องการทำคืออะไร จะช่วยให้เราเข้าใจสิ่งที่เราต้องการในชีวิตและสามารถวางแผนเพื่อทำให้มันเกิดขึ้น ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน การยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จะช่วยให้เราไม่รู้สึกท้อแท้ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเดินช้า การเรียนรู้ที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ จะช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นและสามารถก้าวต่อไปได้ ตัวอย่างเช่นในช่วงที่มีวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ หรือการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ผู้คนที่สามารถปรับตัวและหาวิธีใหม่ ในการดำเนินชีวิตมักจะประสบความสำเร็จมากกว่าผู้ที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง การเปิดใจและรับฟังเสียงจากรอบข้างจะช่วยให้เราเรียนรู้และพัฒนาตนเองต่อไป การส่งต่อแรงบันดาลใจ สุดท้ายแล้วการเดินหน้าอย่างมั่นคงยังหมายถึงการส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง การเป็นแบบอย่างที่ดีและแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตของเราสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ การสนับสนุนและให้กำลังใจกับคนที่กำลังพยายามก้าวไปข้างหน้า ไม่เพียงแต่เป็นการช่วยเหลือคนอื่น แต่ยังทำให้เรารู้สึกดีขึ้น และมีความสุขในการเดินทางของตัวเอง การสร้างเครือข่ายของคนที่มีความคิดคล้ายกัน หรือเข้าร่วมกลุ่มสนับสนุน จะช่วยให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในเส้นทางการพัฒนาตนเอง การแบ่งปันความสำเร็จและความล้มเหลวทำให้เราสามารถเรียนรู้จากกันและกันได้ และสามารถช่วยกันสนับสนุนให้ทุกคนเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ชีวิตคือการเดินทางที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บางครั้งเราอาจรู้สึกว่ากำลังเดินช้ากว่าผู้อื่น แต่ความสำเร็จไม่ได้วัดจากความเร็ว หากแต่เป็นการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมีเป้าหมาย การยอมรับความเป็นตัวของตัวเอง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เรียนรู้จากความล้มเหลว และสร้างเครือข่ายสนับสนุน ล้วนเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างเส้นทางของคุณเอง ความเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเอง และการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง สามารถช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจในการเดินทางนี้ คุณคือผู้กำหนดอนาคตของตัวเอง และทุกๆก้าวที่คุณก้าวไปนั้นมีค่าและสำคัญ หากคุณรู้สึกว่ากำลังเดินช้าในชีวิต จงอย่าท้อและยืนหยัดในจังหวะของคุณเอง สร้างเส้นทางที่เป็นเอกลักษณ์และสอดคล้องกับตัวตนของคุณ ลองตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเปิดใจรับการเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เริ่มต้นวันนี้โดยตั้งคำถามกับตัวเอง สิ่งที่ฉันเรียนรู้วันนี้จะช่วยให้ฉันก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไร และอย่าลืมว่า ผมอาจจะเป็นคนเดินช้า แต่ไม่เคยเดินถอยหลัง จงมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปและสร้างอนาคตที่คุณต้องการ หากบทความนี้ช่วยให้คุณมีกำลังใจ และแนวทางในการสร้างเส้นทางของคุณเอง อย่าลืมกดไลค์เพื่อสนับสนุนและแบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ ที่กำลังเดินทางเดียวกัน และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงในทุกๆวัน